อะไรนะ
ดูดูการแต่งตัวดิ อันนี้มา
เขาเหมือนแบบว่าอยู่นู่นอะ อยู่ในแฮร์รี่
แฮร์รี่พอตเตอร์ ดูดิ
เป็นศาสตราจารย์
ศาสตราจารย์ มักกอนเกา
เริ่ม
หนึ่ง บอล บอลขวด
โอ้ย หมดแล้วอ่ะเนี่ยไม่มีให้กินแล้ว
เดี๋ยวไปเอาให้ นี่ไง
เฮ้ยต้องบอกใช้กูถ่ายแล้วยังใช้
หมดขวดหมดขวดหมดขวด
หมดขวด
หมดขวดจริงๆเมื่อกี้เขาคุยกันแล้วหมดขวด
อ่ะมา
ยาวไปครับ
ฮาน่า นี่
โอ๊ยแสงหายอ่ะ ย้อนแสงอ่ะ ทำอะไรอะคะ
มากับลูกน้อง
อ๋อ นี่คือลูกน้อง <laughs> นี่คือลูกน้อง
มากับลูกน้องครับ ลูกน้องถือปืน
ทำอะไรมาเนี่ย
โดนฉุด โดนฉุดมา
ดูสิ
ลูกเขียว วันเดียว เจ็บ
สีชอนทำไมเธอทำแบบนี้
ทำอะไร
ถ่ายอะไรอ่ะ ขอดูฝีมือหน่อยได้ไหมคะ
ถ่ายอะไรก็ไม่รู้
เจ้าสาว เจ้าบ่าว หรือเปล่าก็ไม่รู้
อ้าว
เจ้าที่โอ้ยหรือนี่เป็นเจ้าที่
ไม่ใช่
หรือนี่สุดท้ายเป็นเจ้าที่
อันนี้เด็ก เด็กปีหนึ่งปะคะ
ปีหนึ่งจะสามปีอะค่ะ ปีหนึ่ง
อ๋อ ซ้ำชั้นใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงผม ปีหนึ่งมาสามปี
ปีหนึ่งมาหลายที่